วิธีใส่ที่หนีบจอยนะครับ <coughs> กับจอยรุ่นใหม่ตัวนี้ ตัวนี้ใช้สำหรับจอย เป็นที่หนีบของจอย Xbox Series S นะครับ Series S S X เนี่ยแหละ ที่มีตัวไอ้นี่อยู่ข้างหลังอะ ปุ่มบลูทูธอะ จะใช้ของ Xbox One ไม่ได้นะ มันธรรมดาตัวนี้จะเป็น Series X เท่านั้น ถึงจะใส่กับไอ้เจ้าตัวนี้ได้ นะครับ ที่ใส่แล้วก็ใส่เข้าไป เราจะใส่แค่ตรงแง่งนี้นะ ตรงนี้แง่งนี้อยู่ มันจะใส่ได้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัน นี่ มันจะอยู่แค่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าข้างหลังมันจะไม่โดนปุ่มไอ้พวกตัวใหม่ๆ มันจะมีลูกเล่นอะไรพวกนี้เยอะ ถ้าเกิดใช้ตัวอื่นมาจะติดแล้วก็ใส่ไม่ได้ มันใส่ได้แค่นี้ มันจะมีพวกปุ่มด้านหลังเพิ่มขึ้นมา มันจะใส่ได้เท่านี้มันจะติดนะครับ แต่มันก็แน่นครับ ไม่หลุด นี่ก็วิธีใส่ก็จะแบบนี้ วิธีถอดก็ดันตัวนี้ออกก่อน อืมแล้วก็ถอดมา ง่ายๆครับแค่นี้